เมตรได้บอลแปดสิบได้ลูกพี่
เส้นชัยพร้อมหรือยัง
อันนี้แปดสิบได้นี่
เส้นชัยพร้อม
พูดร้อยเมตรอยู่บุญแน่ถุงขาวหุ่น
จุดสตาร์ทพร้อม
บักหินมันบ่เอาไหม
อันนี้จะ พาแข่งร้อยเมตรกับ
ฉันเจ้ามาจับแปดสิบมันบ่ยอมรับเด้
นักการพันโลงนะครับ นักการพันโลงจะเล่นด้วย แฟนต้าสามขวด <laughs> มาเลย เอาไว้
ไหลสอนลงไปแล้วครับ แข่งขันระหว่าง คุณครูเสน่ห์ กับ หัวหน้าสิงห์ดำ มาแล้วครับ เตรียมตัว โอ้โห ไปแล้วครับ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 ไปแล้วไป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 
อาจารย์ธงศักดิ์จะท้าประลองห้าสิบเมตร นี่ครับผู้ตัดสินเส้นชัย ผู้ตัดสินเส้นชัยของเราอาจารย์มนูน
น่าจะถ่ายให้
ผู้ท้าประลองไปพร้อมอยู่แล้วนะครับ เราต่อให้โดยการแข่งร้อยเมตรมาแล้วเมื่อกี้
นักกีฬาพร้อมแล้วนะครับ อ่า ระหว่างคุณครูเสน่ห์กับคุณครูธงศักดิ์นะครับ อ่า ห้าสิบเมตร การวิ่งกำลังจะเริ่มนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยกูเชียร์ผู้ใด โอ้ยอาจารย์ธงศักดิ์บ่มีแฟนคลับ
มาแล้วครับการวิ่งออกแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับเร็ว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 โอ้โห อ่าผลการแข่งขันนะครับคุณครูธงศักดิ์เข้าก่อนนะครับ คุณครูเสน่ห์คงจะเหนื่อยนิดหน่อยพรุ่งนี้คงจะได้รับการแก้ตัวนะครับ